ฟังดูเนาะก็มีปัญหาอยู่หลายส่วนอยู่เหมือนกัน ส่วนแรกคือเรื่องการบริหารเนาะการบริหารภายใน ซึ่งที่ฟังดูก็คือว่าเป็นแบบ Family เป็นแบบ Family แล้วก็เรียกว่าตัวสไตล์ของการบริหารของตัวคุณสมชายก็ประเภทแบบว่าเหมือนต้องการให้มันด้วยลักษณะของบริษัทแล้วด้วยเนาะเป็นเทคโนโลยีก็เหมือนกับต้องการความรวดเร็วเราก็เน้นเรื่อง hard skill เป็นหลักตัว soft skill เนี่ยไม่ค่อยมี ส่วนอีกเรื่องนึงที่ฟังก็คือเรื่องกระบวนการเรื่องมาตรฐานนะที่เรายังถึงเป็นบริษัทที่เติบโตเร็ว แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถจะยกระดับไปสู่มาตรฐานที่จะนำเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้ใช่ไหมคะทีนี้พอเราสนใจเรื่องนี้แล้วเรานำมาใช้ในองค์กรนะคะ อยากให้ เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเปรียบเทียบนิดนึงว่า before กับ after ก่อนและหลังมันเป็นยังไง คือเรารู้แล้วตอนนี้ก่อนเนาะลักษณะองค์กรเป็นแบบนี้ ลักษณะการบริหารเป็นแบบนี้ pain point เป็นแบบนี้ ทีนี้พอเราได้นำเรื่องนี้มาใช้แล้วค่ะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ทั้งในระดับตัวเองเนาะคือระดับตัวคุณสมชายเอง แล้วก็ระดับทีมงาน แล้วก็ระดับองค์กรด้วย เพราะเมื่อกี้ pain point เราก็แตะไปเนาะเกือบเรียกว่าทั้ง3ระดับเลยนะคะ เชิญค่ะ
เข้าร่วมโครงการเมื่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเดือนกันยายนปี65นะเราก็มีการทำพวก Mini MIO นะครับแล้วก็พอเดือนตุลาน่าจะมีการทำมีการประชุมอย่างมีสตินะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะคือผู้จัดการที่เก่งๆที่เคยแบบ คนมาใหม่ที่ทำผิดเขาจะไม่อดทนเขาจะต่อว่าเลยตอนนี้เขาก็จะมีความอดทน มีการยิ้มให้กันมากขึ้นนะฮะมีการขอบคุณ นะครับแล้วก็เรามีกติกากันอย่างที่เราอบรมมาว่า ทุกวันเราจะมีการทำ สมาธิร่วมกันส่วนใหญ่ก็จะทำตอนประชุมนะฮะแล้วมีกติกา สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือทุกวันจันทร์จะมีการประชุมมีสติในการประชุมมากขึ้นมีการเอมพัตตีนะฮะแล้วก็ คือทุกครั้งก่อนที่เราจะประชุมวันจันทร์เราจะทำสมาธิแบบ2+1 คือแล้วผมสังเกตนะดีนะฮะคือใหม่ๆเนี่ยจะมีคนมีเสียงรบกวนเหมือนถึงสมาธิเขายังไม่ให้ความร่วมมือแต่พอเดี๋ยวทีนี้นะเวลาประชุมเปิดจอด้วยนะทุกคนต้องเปิดจอนะเงียบสนิทเลย คือแล้วก็พอประชุมเสร็จเราก็จะมีการให้พูดให้แบบแรนดอมเลยนะ คือสตาฟเลยไม่ใช่ผู้จัดการให้มาพูดแล้วว่า ในแผนกเนี่ยเขาทำแล้วเขาสังเกตอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ตัวเขาเองนะครับ แต่ละคนนี่ ผมว่าทุกคนจะพูดเลยว่าประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น ความร่วมมือดีขึ้น นะอย่างตัวผมเองเมื่อก่อนเนี่ย เน้นแต่ความสำเร็จเนี่ยจะโกรธน่าจะวันหนึ่งเกิน10 ครั้ง เดี๋ยวหงุดหงิดเกิน10 ครั้งเดี๋ยวนี้ผมว่าน้อยลงไปเยอะมีคนบอกเอ้ยคุณสมชายเดี๋ยวนี้หน้าใสขึ้นดูหนุ่มขึ้นผมบอกคุณก็ไปทำ สมาธิ แล้วก็ เวลาโกรธก็นับ นับนับอย่างที่อาจารย์แนะนำว่าอย่า auto มากเกินไปอย่า response มากเกินไปนะครับโดยภาพรวมนะครับ เป็นบุคคลนี่ก็ดีขึ้น นะฮะ แผนกก็ดีขึ้น ภาพรวมบริษัทก็ดีขึ้นนะฮะคือประสิทธิภาพดีขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวขอขยายคำพอดีมีคำที่ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เข้าใจเนาะคือบอกมี2+1เนี้ยผู้ฟังอาจจะมีเอ๊ะอะไร2+1หลับตา2นาทีเสร็จแล้วก็ลืมตา1นาทีก็จะเป็นวิธีที่เราฝึก ในตอนที่ เข้าไปอบรมนะพนักงานทั้งบริษัทเพื่อจะให้เข้าใจว่า ให้เข้าใจวิธีก่อนแล้วก็บริษัทก็มีการกำหนดกติการ่วมกันว่าเราจะใช้ สมาธิกับสตินะคะในการทำงานได้อย่างไรซึ่งอันนี้ค่ะก็จะเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องมืออย่างที่เรียนช่วงต้นนะคะว่าเครื่องมือในระดับตนก็คือสมาธิกับสติสติในการสติที่จะทำงานอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยสามารถที่จะจดจ่อกับงานได้นะคะ